อ้าว เพื่อนตัวลุก มีไอวอลหนึ่งอุ๊ย หวัดดีครับ สวัสดีวัยรุ่น Free Fire ทุกคนนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาสุ่มทีมไต่ rank นะ อยากเจอตี้ rank Grand ว่ะ ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับผมสำหรับสุ่มทีมในวันนี้ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ เผื่อเจอตี้ rank Grand บ้าง จะได้วัดฝีมือกันหน่อย สวยแค่สองตัวเองนะ เรามาทั้งตี้ สี่สองว่ะ เดี๋ยวเจอกันหน่อย พี่ขอหาปืนก่อน ถือว่าน้อยน้อยน้อย ถือว่ามีตี้เดียวสองคน เอ็ม พี โฟร์ เอ้ย เอ็ม พี สี่ หรือเปล่า เอ็ม พี สี่สิบ เออ
ของอยู่นี่
จับชื่อปืนไม่ค่อยได้ละ เออโหย เหลือเชื่อ อุ๊ย sniper ใหม่ว่ะ เล่นสิ ด้านหน้าสองตัว
พบศัตรูแล้ว
เพื่อนเจอคน มาว่ะ เรียบร้อยสวย เอาดิ อุ๊ย
ไปตรงนั้น
มาดิ สวย ไอ้หนุ่ม สองศพที่บันไดมาเก็บไปด้วยนะ เดี๋ยวเพื่อนพี่มาแล้วด้วยอ่ะดิ สองยาวสวย กระสุน sniper สวย กระสุนซองไม่ค่อยมีเลยว่ะ เดี๋ยวเราไปซื้อกระสุนซองสักหน่อย เฮ้ยเกราะเราก็ยังไม่มีว่ะ เรายังไม่ได้โชว์ปืน sniper เลยว่ะ เดี๋ยวค่อยโชว์ให้คนดูเห็นสักหน่อยว่าฝีมือพี่พัฒนา เชื่อเถอะว่าฝีมือพี่มันพัฒนามาแล้ว เมืองนี้โล่ง ด้านบนโล่งจัดเลย ไม่มีคน เฮ้ย พูดถึงคนมีเลย
พบศัตรูแล้ว
ไหนวะ เจอละ มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ เออสวย บอกแล้ว ถึงพี่จะสับไม่ค่อยเก่ง อยู่ด้านบนวะ ไม่โดน เพื่อนเก็บแล้วหรือเปล่า โอเค เพื่อนน่าจะเก็บไปละ เมืองนี้มีสองตัวเองว่ะ ไม่ใช่สองหรือสี่ แต่ว่าผมได้เก็บไปสองเอง เมืองนี้น่าจะหมดตัวเลยนะ อุ้ยเจอ
พบศัตรูแล้ว
ตัวหนึ่ง ไม่เห็นผมอ่ะ นี่ นี่ เกราะหนาซะด้วยไม่ตาย โอ้โหเพื่อนเก็บอีกละ สวย โดนไปหนึ่งเม็ดไม่ตายนะ
พบศัตรูแล้ว
มันหนีมันหนีเพื่อนมันหนี ตามมาตามมา เอ้ยอย่าตามมาดีกว่า ขอเก็บบ้างเถอะ ไหนละ สวย เออขอพี่เก็บบ้างเถอะ โอ้โหอุตส่าห์เห็น ได้มาคิวเดียว เพื่อนขอหมด ต้นเกมคนไปไหนหมด โอ้โหผมท้อนะนี่ อ้าวเจอตัว มีตัวลง
พบศัตรูแล้ว
และเรามันชอบเรียกเพื่อนซะด้วยดิ
มาช่วยหน่อย
แต่ขออย่าลาดละกัน ขอคิวบ้างเถอะ อ้าว สวย
Quadra kill.
มาดิ คือเม็ดแรกผมยิงโดนนะเอาจริงอะ
พบศัตรูแล้ว
แบบ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยอะ มีรถมา อุ้ย มึงมายืนอยู่ตอนไหนครับ แม่นางสาวน้อย ตีเพื่อนตัวหนึ่ง
Wipeout.
เรียบร้อยสวย
ขอบคุณนะ
อ้าว เพื่อนชุบเพื่อนก่อน สวย
ขอบคุณนะ
ด้านหน้าเราอีกตัวนะ เพื่อนมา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  ขึ้นรถขึ้นรถ มาเพื่อนมา เราอยู่เราก็ถึงจะได้คิวแต่ก็อาจจะตายก็เป็นได้นะ ตอนนี้วงบีบละ
ระวังด้วย
ด้านหลังสองตัว โอเค เดี๋ยวเราเข้าวงก่อน เพื่อนขวาจัดการ ด้านข้างๆด้วยเด้อ จัดการเพื่อน จัดการเพื่อน ยิงมัน เดี๋ยวพี่ชนเอง เรียบร้อย เหยียบเลย บอกเลยว่ารถพี่แม่งโคตรถึก ดูด้านหน้า มีตัวลง
พบศัตรูแล้ว
เพื่อนเจอตัว เจอตัว เจอตัว รถไม่ต้องมาละ รถไม่ต้องเอาละ มีไอวอลหนึ่ง อุ๊ย สวย
Killing spree.
มันจะหมดละ
พบศัตรูแล้ว
สวยเพื่อนตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวขอขอ
กิลคูดาวอยู่
ขอ สวย
Killing spree! Killing spree!
สองตัวเลยว่ะ สิบคิวโอ้โหได้มา late game ว่ะ เหลือแปดคนละตอนนี้ ผมบอกแล้ว sniper อะนัดแรกผมยิงโดนนัดที่สอง ยากหน่อย
ระวังด้วย
เดี๋ยวต้องไปฝึกนัดแรกยิงให้โดนหัวเลย จะได้จบจบไป ตอนนี้ก็เหลืออีกไม่เยอะแล้วนะ
Team Wipeout.
เรียบร้อยสวย เหลือสองคน ขอได้ไหมสองตัวนั่นอะ เพื่อนผมขอได้ไหม สวย โอเคตัวนี้ขอ คนละตัว โอ้โหเพื่อน ผมบอกว่าคนละตัว เดี๋ยวเราไปชมเกมที่สองกันเลย หนึ่งสองสามสี่ตีหนึ่งจบ ด้านหน้าเราสามโอ้โห เดี๋ยวเพื่อนมากับเราสอง เอาดิ พอเองเล่นผิดคนละ ได้มาหนึ่งคิว ด้านหน้าอีกว่ะ สวย
Double kill.
หัวแตก พี่บอกแค่นี้แหละหัวแตก ต้นเกมมาถึงบวกเลย เดือดไปหรือเปล่า ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆอ้าวเบอร์สองตาย เดี๋ยวขอไปล้างแค้นให้ละกันนะ เบอร์หนึ่งไม่ช่วยหรอ
Team Wipeout.
สวย จบ ผมมาคือจบ
คิวคูลดาวน์อยู่
ผมมาทุกอย่างคือจบ
ไปที่คลังแสง
จบทุกอย่าง คือพี่เอง สามคิวไปดีต้นเกม ลงเมืองนี้คนเยอะซะด้วย เกมแรกคือต้นเกมไม่ค่อยได้บวกเท่าไหร่นะ อุ้ยมีตัว อ้าว ยืนนิ่งเฉย
Quadra kill.
ผมนึกว่ามันจะเปิดหัวซะแล้วนะที่ตั้งไอวอลสรุปหลุดจ้า เอาเบอร์สามลง แล้วเองไม่มาอยู่กับเพื่อนล่ะ
บอกภาษาลาวสิ
โอ้โห เบอร์สามเองไม่มาอยู่กับเพื่อนล่ะ อุ้ย
ครับ
ตอนนี้ทีมเราก็เหลือสามคน เบอร์หนึ่งเจอเหรอ ตัวเดิม น่าจะบุกละ เดี๋ยวเราไปรอตุ๋ย รอช่วยสนับสนุน ไหนวะ เดี๋ยวเราดีดไปป่าสีแดงดีกว่านะ เผื่อจะมีตัวเยอะ จะได้คิวบ้าง แบบนี้คุณผู้ชมบอกว่าโอ้โหพี่ มันไม่เจอตัวเลยยังอ่ะหนีหรือเปล่า ที่จริงก็ไม่ได้หนีนะ ไม่ได้หนีนะครับ ไอ้เมืองนี้เงียบจัดเลย มีคนดีด ดีดตรง airdrop ซะด้วย เอาดิ โอ้โห เอาดิ หัวแตก
Dominating.
มีตัวนะ เหมือนจะยิงอยู่ตี้อื่นหรือเปล่า เรียบร้อย
Unstoppable.
ที่วางแผนไว้หมดละ สองตัว มาไหม มาไหม เพื่อนมาช่วยวะ สองตัวนะเพื่อน มันมันมันมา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  สวย เข้าเข้า เรียบร้อยตัวหนึ่ง เหลืออีกตัว
Rampage.
มันเจ็บมันเจ็บ เรียบร้อย
Killing spree.
สวยแปดคิว เกมนี้วิ่งไม่หลายเมืองนะ สามเมืองเอง แปดคิวละ สวยสวยถือว่าดวงดีนะเนี่ย airdrop ก็ค้างคา เกาะสาม airdrop น่าจะมีเกาะสี่ อ้าว เพื่อนตัวลุก
Killing spree.
สวย หัวแตกแดงแป๊ดเลย สวย นี่แหละหน่วย support
Killing spree.
นี่แหละหน่วย support ของแท้ หน่วยยิงระยะไกล
มาช่วยหน่อย
ด้านหน้ามีตัว อ้อมเลย ซ้ายมือเราก็มี
มาช่วยหน่อย
ด้านบนหนึ่งตัว จับใส่สมองไว้หน่อย เราจะได้รู้นะว่ามีกี่ตัวทั้งหมด แค่จำใส่สมองไว้นิดนึง สวย
Killing spree.
เอาพี่ไม่ลงหรอกไอ้น้อง
เยี่ยมเลย
โทษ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 
ขอโทษ
ไม่ต้องห่วง
ด้านหน้ามีอีก
Killing
โอ้โห มันมีตัวมา ผมแบบถ้าผมใส่อ่ะคือผมไม่รอดแน่เลยอ่ะเมื่อกี้อ่ะ ก็เลยต้องปิดไอวอลพันยาก่อน โอ้โห เสียดายเหมือนกันนะ ที่ห้าก็ได้อยู่ สิบสอง คิว โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม กดติดตามให้ถึง เจ็ดพัน ซับนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, yeah, you get what you deserve. Yeah.